สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาภาษาไทย ทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ กับครูศศิธรธรรมพุทธ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูหญิงนะคะ วันนี้เรามาเรียนบทที่สี่การเขียนนะคะ การเขียนเนี่ยก็เป็นทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสี่ทักษะใช่ไหมคะ มีการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ซึ่งก็เป็นทักษะที่เราควรจะฝึกฝนให้มีความชำนาญนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนกัน มาดูกันเลยนะคะ หลักการเขียน การใช้ภาษาในการเขียนนะคะ การเขียนเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราต้องเขียนให้ชัดเจน อ่านง่าย และเป็นระเบียบนะคะ อย่างที่สองเนี่ยคือเราต้องเขียนให้ถูกต้องตามตัวสะกดกาลันและวรรณยุกต์นะ แล้วก็ข้ออย่างที่สามเนี่ยก็คือต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลว่าเราใช้เขียนถึงใครเขียนให้ผู้อ่านเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะคะ อย่างที่สี่คือใช้ภาษาที่ง่ายๆ สั้นๆกระทัดรัดและสื่อความหมายได้เข้าใจได้ดีนะ ข้อห้าคือใช้ภาษาเขียนที่ดี ไม่ควรใช้ภาษาพูด ภาษาโฆษณา หรือภาษาที่ไม่ได้มาตรฐาน คำศัพท์วัยรุ่น คำแสลงอะไรแบบนี้ เราก็ไม่ควรนำมาใช้ในการเขียนนะคะ ข้อหกก็คือควรใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้อง เช่นการเว้นวรรค การย่อหน้า เป็นต้น ข้อเจ็ดคือต้องเขียนให้สะอาด ไม่สกปรก ไม่มีรอยลบที่เลอะเทอะเกินไปนะคะ เรามาดูการใช้ภาษาในการเขียน เราต้องเขียนให้อ่านง่ายและเข้าใจง่ายนะคะ เขียนให้ตรงตามตัวสะกดกาลันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำว่าพามนะคะ พามแบบนี้เขียนผิดนะคะ การเขียนให้ถูกต้องควรจะเป็นพามที่มีพรอาหมอนเนนกาลันนะคะ คำว่าโจทย์จันเขียนแบบนี้ก็ผิดนะคะ ซึ่งเขียนที่ถูกต้องก็คือ โจทย์แล้วก็จอจานไม้หันอากาศนอหนูนะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไป เราต้องเขียนให้ชัดเจนและไม่วกวนนะคะ ไม่เขียนให้เข้าใจยากเกินไปอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ที่ครูยกมาให้ก็จะเป็นเขามารับประทานข้าวเย็น ที่นี่เสมอ ควรจะแก้เป็นว่าเขามารับประทานข้าวมื้อเย็นที่นี่เสมอนะคะ ถ้าเป็นข้าวเย็นก็จะเกิดการคลุมเครือใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ข้าว ที่เป็นอาหารเย็นหรือว่าข้าวที่มันไม่อุ่น นะคะ ที่มันเย็นไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จะทำอะไรก็ทำเสียหมด ควรจะแก้เป็นว่าจะทำอะไรก็เสียหายหมดนะคะ ตัวอย่างที่สามก็คือคนนี้มือแข็งเหลือเกิน ก็ยังคลุมเครือนะคะ ควรจะแก้เป็นคนนี้มือแข็งไม่นุ่มเลย คือต้องพูดให้ชัดเจนไปเลยนะคะ การใช้ภาษาในการเขียนนะคะ ก็ควรจะเขียนให้ง่ายๆ สั้นกระทัดรัด ได้ใจความ ไม่เขียนเยินเย้อ ฟุ่มเฟือยจนเกินไป แล้วก็ใช้ภาษาที่ถูกต้องตามแบบแผน หลีกเลี่ยงการใช้คำหรือสำนวนมาปะปนกับภาษาต่างประเทศนะคะ อย่างเช่น เขามีสไตล์ในการพูดที่ excite มาก อ่า แบบนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามีคำในภาษาต่างประเทศมาใช้ด้วยนะคะ อย่างคำว่าสไตล์ แล้วก็ excite เราอาจเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเขามีลีลาในการพูดที่ตื่นเต้นมาก ที่สนุกตื่นเต้นมากแบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือเธอไปกรุงเทพโดยรถทัวร์ปรับอากาศ ข้อนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่าใช้คำว่ารถทัวร์ ซึ่งยังเป็นคำที่ยืมภาษาต่างประเทศมานะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ว่าเธอโดยสารรถประจำทางปรับอากาศไปกรุงเทพนะคะ ข้อต่อไปเนี่ยการใช้ภาษาในการเขียนก็คือใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะมีความหมายดีหรือใช้ภาษา เขียน และไม่ควรใช้ภาษาเขียนปนกับภาษาพูดนะคะ ต่อไปเรามาดูการเขียนแผนภาพความคิดกันนะคะ แผนภาพความคิดเนี่ยก็คือ เป็นการแสดงความรู้ความคิดโดยใช้แผนภาพ ในการนำความรู้หรือข้อเท็จจริงมาจัดระบบนะคะ สร้างเป็นภาพหรือจัดความคิดรวบยอด นำหัวข้อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแยกเป็นหัวข้อย่อย และนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพนะคะ ซึ่งแนวคิดของการสร้างแผนภาพความคิดเนี่ยก็มีแนวคิดอยู่ว่าการใช้แผนภาพความคิดเนี่ยเมื่อเราพบว่ามีข้อมูลหรือข่าวสารต่างๆอยู่แบบกระจัดกระจายซึ่งไม่เป็นระบบระเบียบเราก็นำข้อมูลต่างๆนั้นนะคะมาเชื่อมโยงเป็นแผนภาพความคิดทำให้เกิดความเข้าใจเป็นความคิดรวบยอดเกิดขึ้นค่ะแนวคิดข้อที่สองเนี่ยก็คือแผนภาพความคิดเนี่ยจะจัดระบบความคิดให้เป็นระบบนะคะรวบรวมและจัดลำดับข้อเท็จจริงนำมาจัดให้เป็นหมวดหมู่หรือที่เรียกว่าแผนภาพเป็นความคิดรวบยอดที่ชัดเจนจนเกิดเป็นความรู้ใหม่ได้ค่ะการนำความคิดหรือข้อเท็จจริงเนี่ยค่ะมาเขียนเป็นแผนภาพจะทำให้จำเรื่องราวต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะดีกว่าการอ่านตำราหลายๆเรื่องเพราะว่าหนังสือบรรยายด้วยตัวอักษรเนี่ยแต่มันจะจำยากกว่าการนำมาจัดทำเป็นแผนภาพความคิดนะคะซึ่งข้อนี้เอาไปใช้ในการทำข้อสอบได้นะคะซึ่งส่วนใหญ่เราจะอ่านเสร็จเราก็จะสามารถนำมาสรุปเป็นแผนภาพความคิดได้ซึ่งทำให้เราสามารถจำข้อสอบจำเอ่อหนังสือที่เราอ่านเนื้อหาที่เราอ่านได้ดียิ่งขึ้นนะคะนักศึกษาสามารถนำไปใช้ได้นะข้อที่สี่นะคะแผนภาพความคิดจะใช้ภาษาผังที่เป็นสัญลักษณ์และคำพูดมาสร้างแผนภาพทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นการเรียนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะการจัดแผนภาพความคิดเนี่ยผู้เรียนจะต้องอาศัยการทั้งการฟังการพูดการอ่านและการเขียนและใช้ความคิดรวบรวมความรู้ข้อเท็จจริงมาจัดทำเป็นแผนภาพซึ่งก็เป็นการเสริมแรงในการเรียนนะคะทำให้การเรียนรู้มีความหมายมากยิ่งขึ้นรูปแบบของแผนภาพความคิดนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่รูปแบบนะคะรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือรูปแบบการจัดกลุ่มรูปแบบที่สองก็คือรูปแบบความคิดรวบยอดรูปแบบที่สามก็คือรูปแบบการจัดลำดับรูปแบบที่สี่ก็คือรูปแบบวงกลมนะคะซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่าในแต่ละรูปแบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะมาดูรูปแบบแรกนะคะก็คือรูปแบบการจัดกลุ่มซึ่งการจัดกลุ่มเนี่ยเราจะเริ่มจากหัวข้อใหญ่ๆของมันตรงนี้นะคะเอามาแยกเป็นกลุ่มตรงนี้แล้วจัดลำดับจัดลำดับเหตุการณ์จากเรื่องใหญ่มาสู่เรื่องย่อยลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปรูปแบบความคิดรวบยอด ความคิดรวบยอดจะเป็นแผนผังความคิดที่แบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปใช้ในการสรุปเนื้อหาหนังสือที่เราอ่านได้นะคะ ซึ่งเริ่มจาก วงกลมวงใหญ่ก็คือหัวข้อใหญ่นะคะ แล้วก็แยกไปแตกออกไปนะคะ เป็นกิ่ง เป็นหัวข้อย่อย แล้วแตกออกมานะคะ เป็นย่อยลงมาซึ่งเป็นหัวข้อที่สนับสนุนหัวข้อตรงนี้นะคะ นี่ก็คือรูปแบบความคิดแบบรวบยอดนะคะ ต่อไปรูปแบบการจัดลำดับก็คือเหมือนเป็นไทม์ไลน์นะคะ เป็นลำดับเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สาม ซึ่งจะเรียงไปตามลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ ที่เป็น curve นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นลำดับเหตุการณ์ ที่บางครั้งเราจะเห็นในการเขียนพล็อตเรื่องนะคะ จะเป็นเรื่องเล่าที่เกิด จากเหตุการณ์เริ่มต้นแล้วก็ไปเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สี่ มาถึงจุดพีคนะคะ จุดที่เป็น จุดสูงสุดของหนังเรื่องนั้นที่ว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะคะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นเหตุการณ์ ที่ห้าที่หกลงมาจนจบเรื่องนะคะ ต่อไปเป็นรูปแบบ แผนผังความคิดแบบวงกลมนะคะ ซึ่งแผนแผนภาพความคิดแบบวงกลมนี้นะคะ จะเป็นเหมือนวงจรที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ เหมือนเป็น วงจรที่เล่าถึง วัฏจักรต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูของประโยชน์ของแผนภาพความคิดนะคะ แผนภาพความคิดเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือช่วยบูรณาการความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ค่ะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือช่วยพัฒนาความคิดรวบยอดให้ชัดเจนขึ้นนะคะ อย่างที่สามก็คือช่วยเน้นองค์ประกอบลำดับของเรื่องค่ะ อย่างที่สี่ก็คือช่วยพัฒนาการอ่านการเขียนและการคิดนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการวางแผนในการเขียน แล้วก็ปรับปรุงการเขียนได้ ช่วยวางแผนการสอนของครูโดยการสอนแบบบูรณาการเนื้อหาได้นะคะ แล้วก็ช่วยในการอภิปรายแตกออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผลได้นะคะ วิธีการสร้างแผนภาพความคิดนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราสร้างกันยังไงนะ แผนภาพความคิดนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องกำหนดชื่อเรื่องและความคิดรอบย่อสำคัญไว้นะคะกำหนดชื่อเรื่องใหญ่ไว้ แล้วก็ ต่อมาก็ระดมสมอง ที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องที่เราคิดไว้นะคะ เป็นการระดมความคิด แล้วก็ ความคิดรอบย่อสำคัญเป็นคำหรือวลีต่างๆจดบันทึกไว้ก็ใส่ไว้นะคะ ต่อไปข้อที่สามเนี่ยก็คือนำคำหรือวลีที่จดบันทึกไว้นะคะ ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ มาจัดเข้ากลุ่ม อ่า จัดเข้ากลุ่มแล้วก็ตั้งชื่อหัวข้อให้มันสัมพันธ์กับ เนื้อหาหรือคำที่เราได้จัดมานะคะ แล้วก็ เรียงลำดับเหตุการณ์ว่าอันไหนสำคัญมาก่อนมาหลังแบบนี้ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็ออกแบบแผนภาพความคิดนะคะ ว่าเราจะใช้แผนภาพความคิดแบบไหน ด้วยเขียนชื่อ เรื่องไว้ตรงกลางหน้ากระดาษ แล้วก็วางหัวข้อต่างๆแตกออกมาอย่างนี้นะคะ นำคำที่สนับสนุนก็มาวางไว้แล้วก็ใช้เส้นโยงแตกออกมาให้เห็นความสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะใช้ภาพประกอบได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ ก็จะมีหัวข้อใหญ่อยู่ตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็มีหัวข้อย่อยที่เป็นคำ ใส่ไว้ สามารถแตกกิ่งออกมาโยงเส้น แล้วก็ในหัวข้อย่อย ก็สามารถแตกออกมาเป็น คำที่สนับสนุนที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับหัวข้อนี้นะคะ สามารถใช้รูปภาพประกอบได้ อ่า ต่อไปเรามา เรียนรู้กันเรื่องการเขียนเรียงความและการย่อความนะคะ การเขียนเรียงความเนี่ยก็คือการนำเอาคำมาประกอบมาแต่งเป็นเรื่องเป็นราว อาจนำไปใช้กับการเขียนหรือการพูดก็ได้นะคะ การเขียนเรียงความเนี่ย หรือว่าการเขียนจดหมาย เขียนรายงาน การตอบคำถาม ข่าวหรือว่าบทความต่างๆเป็นต้น ซึ่ง การเขียนเรียงความเนี่ยต้องอาศัยการเรียงการเขียนเป็นพื้นฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ย การเรียงความจึงมีความสำคัญ ช่วยให้พูดหรือเขียนในรูปแบบต่างๆได้ดี สามารถพัฒนาทักษะทั้งการพูดการเขียนของเราได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย ก่อนเรียงความเนี่ยเราต้องศึกษาค้นคว้าความรู้ก่อนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการพัฒนาความคิดและก็นำมาจัดเป็นระบบระเบียบยิ่งขึ้น เท่ากับว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองนะคะ ทั้งด้านการเขียน การพูด และก็การจัดระบบความคิดเลย เรามาดูกันนะคะ องค์ประกอบของเรียงความเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็หลักๆก็มีอยู่แค่สามส่วนเท่านั้นนะคะ ก็มีส่วนของส่วนนำ ส่วนที่สองก็คือส่วนของเนื้อเรื่อง ส่วนที่สามก็คือส่วนท้ายหรือสรุปนั่นเองนะคะ มีแค่สามส่วนเท่านั้น ส่วนนำก็คือส่วนที่แสดงถึงประเด็นหลักหรือจุดประสงค์ของเรื่องนะคะ ส่วนที่สองส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเป็นส่วนขยายโครงเรื่องที่วางเอาไว้ ส่วนนี้ก็จะประกอบด้วยย่อหน้าจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนท้ายหรือสรุปเนี่ยก็จะเป็นการเน้นย้ำประเด็นหลักหรือจุดประสงค์ของเรื่องค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละองค์ประกอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนนำ ส่วนนำสามารถพูดถึงปัญหา หรือว่าคำถาม จะเป็นการเล่าเรื่องก็ได้ จะเป็นการยกคำพูดหรือคำสุภาษิตที่น่าสนใจมาเกริ่นนำก่อนก็ได้นะคะ จะเป็นบทร้อยกองหรือว่าเป็นกลอนก็ได้ แล้วก็หรือว่าจะเป็นการอธิบายความเป็นมาของเรื่องราวต่างๆที่เรายกมาได้นะคะ อ่าในเรื่องของส่วนนำจบไปแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของส่วนเนื้อเรื่องกันนะคะ ย่อหน้าลงมาจะเป็นส่วนเนื้อเรื่องจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะต้องมีความสัมพันธ์กับชื่อเรื่องและก็ส่วนนำนะคะ แล้วก็ต้องมีการเรียงลำดับกับเหตุการณ์ที่เป็นลำดับเหตุการณ์ เรียงจากหน้าไปหลัง แล้วก็แต่ละย่อหน้าเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะ มีการยกตัวอย่างแล้วก็มีเหตุผลต่างๆมาสนับสนุนในเนื้อเรื่องที่เราเขียนนะคะ ต่อไปส่วนสุดท้ายคืออะไรนะคะ ส่วนสุดท้ายคือสรุปค่ะ ส่วนท้ายหรือสรุปนั้นก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นการเน้นย้ำประเด็นหลัก แล้วก็เสนอคำถามหรือข้อคิดให้กับผู้อ่านนะคะ สรุปเรื่องเราสามารถเสนอความเห็นของผู้เขียนก็ได้ หรือจะทิ้งท้ายแบบกระทัดรัดและคมคาย ใช้วลีหรือคำที่มันดูคมคายน่าสนใจแล้วก็จบด้วยคำถามก็ได้นะคะ แนวทางการเขียนเรียงความ ก็จะมีอาจพิจารณาองค์ประกอบอยู่สี่ประการนะคะ ดังนี้คือเราจะเขียนเราก็ต้องเลือกกลุ่มผู้อ่านดูว่าผู้อ่านคือกลุ่มไหนนะคะ มีลักษณะเฉพาะของเรื่องนะคะ ก็คือจะเขียนเรื่องอะไรแบบนี้ เวลาเราจะใช้ เราจะเขียนในเรื่องที่อยู่ในการเวลาสมัยไหนนะคะ ปัจจุบันหรือว่าอดีต แล้วก็อยู่ที่โอกาสด้วยนะคะ โอกาสอะไร เทศกาลอะไรนะคะ แล้วก็คำนึงถึงประเภทเรื่องที่จะเขียนด้วยนะคะ ก็คือต้องหาจุดประสงค์ว่าเราจะเขียนเพื่ออะไรนะคะ เขียนเพื่อความรู้ เขียนเพื่อความเข้าใจ เขียนเพื่อโน้มน้าวใจนะคะ ต่อไปก็คือหลังจากที่หาจุดประสงค์ในการเขียนของเราได้แล้ว เราก็จะมาวางโครงเรื่อง แล้วก็วางโครงเรื่องแล้วเรามาดูของเรื่องของย่อหน้านะคะ ซึ่งที่สำคัญคือย่อหน้าต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์เชื่อมโยงย่อหน้าในแต่ละย่อหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักของภาษานะคะอ่าต่อไปเรามาดูถึงการเขียนย่อความกัน การเขียนย่อความนะคะ ก็คือการสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านนะคะ ให้มีความกระทัดรัดและสรุปออกมาไม่ไปเปลี่ยนเรื่องของเขา ไม่ไปเปลี่ยนจุดประสงค์ของเขา แล้วก็สรุปเนื้อเรื่องได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการเขียนย่อความนั้นเป็นยังไงอ่ะก็คือการเขียนที่ได้อ่านได้ฟังมามาเรียบเรียงขึ้นใหม่นะคะ อย่างย่อๆ โดยไม่ทำให้สาระสำคัญของเรื่องนั้นคลาดเคลื่อนหรือขาดหายไปนะคะอ่าเรามาดูหลักการย่อความกันนะคะ การย่อความนั้นก็คือย่อความตามรูปแบบของการย่อความแบบต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกัน ข้อที่สองนะคะ อ่านเรื่องราวที่ย่ออย่างน้อยสองรอบนะคะ รอบแรกก็คืออ่านเอาประเด็นเนื้อหาก่อนนะคะ ว่าเขาเขียนเพื่ออะไร เขียนยังไงเพื่อใครนะคะ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็คืออ่านเพื่อเก็บรายละเอียดค่ะ ข้อที่สามคือเก็บเฉพาะใจความสำคัญนะคะ สี่ นำเฉพาะใจความสำคัญที่เก็บมาเรียบเรียงด้วยภาษาของตนเองขึ้นใหม่นะคะ ความสั้นยาวของการย่อความเนี่ยไม่สามารถระบุได้นะคะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการย่อแล้วก็ลักษณะของเรื่องที่ย่อด้วยค่ะ แล้วก็เราต้องเปลี่ยนคำสรรพนามจากบุรุษที่หนึ่งเป็นบุรุษหรือบุรุษที่สองเป็นบุรุษที่สามนะคะ ซึ่งอย่างเช่นนะคะ พ่อของฉัน อ่าอย่างเช่น มาลีบอกว่า พ่อของฉันบอกว่าฉันเป็นเด็กดี เราต้องพูดอีกอย่างหนึ่งว่า พ่อของมาลีบอกว่าเขาเป็นเด็กดีนะคะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองเป็นบุรุษที่สามนะคะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดก็คือใช้ภาษาง่ายๆที่ได้ใจความชัดเจนค่ะ ต่อไปเรามาดู รูปแบบของการย่อความกันนะคะ มาดูรูปแบบการเขียนย่อความแบบต่างๆนะคะ การเขียนย่อความเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะคะ เช่น บทความจดหมาย โอวาท แต่ละรูปแบบก็จะมีการขึ้นต้นเฉพาะดังต่อไปนี้นะคะ แบบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบของบทความ สารคดี ตำนาน นิทาน เรื่องสั้นนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการเขียนว่า ย่อ ย่ออะไรนะคะ ย่อบทความ ย่อสารคดี หรือย่ออะไรก็เขียนต่อเข้าไปนะคะ เรื่องก็ตามด้วยชื่อเรื่องนะคะ ของ ของใครตามด้วยผู้แต่ง จาก จากแหล่งที่มาไหนนะคะ จากหนังสือหรือจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยความว่า จากนั้นขึ้นย่อหน้าใหม่นะคะ ย่อเข้ามา ก็เขียนบทความข้อความที่เราย่อความได้ใส่ลงไปนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นแบบของจดหมาย สารหนังสือราชการนะคะ ก็จะย่อความดังต่อไปนี้ค่ะ ก็เริ่มจากย่ออะไรนะคะ ใส่เข้าไป ฉบับที่ ของ ของที่ไหนนะคะ แล้วก็ลงวันที่ ความว่านะคะ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ย่อหน้าเข้ามาตามด้วยข้อความที่เราย่อความไว้นะคะ ต่อไปแบบที่สามจะเป็นแบบของประกาศ แจ้งความแถลงการ ระเบียบคำสั่งต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยว่า ย่ออะไรนะคะ ตามด้วยเรื่อง ของ ที่ไหนนะคะ แล้วก็ลงวันที่ ความว่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขึ้นย่อหน้าใหม่นะคะ ใส่ข้อความที่ย่อลงไป ต่อไปจะเป็นแบบของข่าว ข่าวก็จะเขียนว่าย่อข่าวเรื่องนะคะ แล้วก็จากที่ไหน ลงวันที่เหมือนเดิมแล้วก็ความว่า ก็ขึ้นย่อบรรย่อหน้าใหม่แล้วก็ตามด้วยข้อความนะคะ แบบที่ห้าก็จะเป็นแบบของโอวาทคำปราศัยสุนทรพจน์ ขึ้นว่าย่ออะไรนะคะ ย่อโอวาท ย่อคำปราศัย ของใคร แล้วก็ กล่าวโอวาทแก่ใครนะคะ เนื่องในโอกาสอะไร ที่ไหนนะคะ แล้วก็วันที่นะคะ ความว่าก็ขึ้นย่อหน้าใหม่ ตามด้วยข้อความที่ย่อนะคะ ต่อไปแบบที่หกจะเป็น แบบปาฐกถานะคะ คำสอน คำบรรยาย ถ้อยแถลงนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยย่ออะไร ของใครนะคะ เรื่องอะไรแก่ใคร แล้วก็ที่ไหนวันที่ใส่เวลาด้วยนะคะ ตามด้วยความว่าแล้วก็ขึ้นย่อหน้าใหม่ นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คลิปหน้าครูจะมีอะไรมาสอนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ